ลำดับที่ 3 นะคะ เป็นการแสดงของนางสาวพัฒนรินทร์เชือกสิริและเด็กหญิงปนัดดาแก้วสว่างนะคะ จากโรงเรียนมัธยมแพร่กษาวิเทศศึกษานะคะ โดยทั้งสองคนนะคะเนมคอสยูระและคุณชานะคะ มากับการแสดง Karu and Poru ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและนี่คือสาวน้อยนะฮักคนหล่อจากคณะ ARP คารุสวยไม่เกรงใจใครบอกเลยว่าเราสวยไม่เกรงใจใคร บอกเลยว่าสวยเราสวยเราสวยเราสวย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  ฉันรักเธอไปแล้วไม่ว่าตอนไหนก็ยังว่าฉันรักเธอเสมอไม่ว่ากี่ครั้งที่เราเจอกันบอกว่าฉันยังมีเธอเพียงเท่านั้น ฉันรักเธอ เจมิโนมินิมิไน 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 เจมิโนมินิ เอาละมาจิ้มจิ้มขนมของพวกเราขยับมาจิ้มจิ้มไม่รักฉันจะเอาต้องบอกเลยเงินทองจะหมดแล้วก็ไม่สนใจลงใจลงไปแล้วก็ไม่หวั่นไหวกินอีกขอกินอีกให้คำก็พอเอาละมาจิ้มจิ้มของหวานของพวกเราขยับมาจิ้มจิ้มชีวิตที่ต้องการไม่เคยรอความหวานที่เจอจะหมดเท่าไรเงินการทำแล้วมันจะแค่ไหนอีกขอกินอีกให้คำวันวันยังไม่พอ เจมินาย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 หิวจนใจปิวตัวแทบปลิวหมดแรงแบบนี้ต้องทำยังไงความรักต้องตามในเลือดเขาชีวิตมันช่างลำบากอยากขอต้องกำลังใจโอ้ยฉันรู้ว่าช็อกโกแลตกินหมดเอาหมดไม่มีแฟนลุงก็บอกคุณอาก็บอกคุณพ่อก็บอกคุณจีนะอยากกินอาหารแซ่บๆอยากกินซอยจุแซ่บๆไม่ได้ก็มีไม่ได้แค่นี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ รีบนะเอาละบ่มีเวลามาเล่นตาเล่นหูจะไม่เองให้อายได้รู้ น้องมีฮักฮักมีหน่อยอยากให้น้องคอยคอยอยู่ทุกมือแอบมองอายอายสอนอยู่อยากให้มาดู รู้ใจน้องเด้อ บอกอายดีหรือจะอาย love you หรือจะอายชิได้ดูก็มีอายอาย
Karu Poru ลูกแม่เชิญด้านหน้าเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยว ให้หายใจก่อน น่ารักมากๆ เดี๋ยวพี่จะให้แนะนำตัวทีละคนนะคะอ่ะเริ่มจากน้อง Poru ก่อนเลยลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อ นางสาวพันนลินเทพศิริค่ะ cos name ยูระนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปนัดดาแก้วสว่างนะคะ วันนี้ขอเป็น Karu จาก ARP ค่ะ unit เจมินายค่ะ
น่ารักมากๆเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ฟังคอมเมนต์เลยนะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วค่ะคนแรกขอเป็นการฟังคอมเมนต์จาก คุณซากุยะค่ะ เชิญเลยค่ะ ไมค์อยู่ตรงนั้นพอดีเชิญเลยค่ะ
จ้ะ ก็ ชอบมากครับชอบมากเป็นน่าจะเป็นอีกหนึ่งโชว์ของ Karu ที่ดูแล้วชอบมาก Karu ขาเลาะเนาะรอบนี้มากันสองคนเลยก็ชอบครับชอบรอบนี้ พอสองคนความ entertain มันเพิ่มเป็นสองเท่าอะชอบมากเลย แล้วก็ถามนิดนึงครับ prop ทำเองไหม อ๋ออันนี้เราแบบ pre-order มาหรือว่าเราสั่งทำมา อ๋อไม่จะบอกว่าไม่ได้ยินผมจะบอกสวยมากชอบชอบมากชอบมากดูมาตั้งแต่แบบเดินพาเหรดเลย ชอบมากครับชอบมากถือว่าเรา เก็บ detail ในส่วนตรงนี้ได้ดี เพราะว่าเทียบกับรูปแล้วเหมือนมากชอบมากครับผม แล้วก็ชอบที่ระหว่างการเต้นอ่ะมีการส่ง energy ให้กัน ไปมาทำให้แบบว่าเฮ้ยมันดูแบบว่ามีซ้อมถึงมันจะ มีหลุดนิดนึงใช่ไหมมีหลุดคิวนิดนึงทั้งตอนที่เอาช้อนวางแล้วก็ช่วงท้ายที่ต้องส่งช้อนไขว้กันใช่ไหมมันจะมีหลุดนิดนึงก็ อันนี้แนะนำว่าไปซ้อมเพิ่มเติมมานิดนึงครับใกล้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 ความจริงละ แล้วก็ ของ Karu เนาะเวลาเราเอนตัวเราพยายามรักษา balance ร่างกายดีๆครับเห็นจะรู้อยู่เป็นห่วง โอเคครับ ที่เหลือก็ ดีครับดีโดยรวมชอบมากครับแก้สถานการณ์ได้ดีมาก ครับผม
ขอบคุณคุณซากุยะค่ะ ต่อไปเป็นคอมเมนต์จากคุณสันกะค่ะ
ก็ขอชมก่อนเลยก็คือชุดพ็อปสวยมากอย่างที่พี่ซากุยะบอก แล้วก็การเต้นก็ถือว่าดูออกเลยว่าซ้อมมากันเยอะ เพราะว่ามีความพร้อม แล้วก็ทำออกมาได้ดี Energy ก็คือเขาเรียกว่ายังไงดี เรียกว่าดีมาก เพราะว่า มันดูสมกับวัยของน้องดีที่แบบคอสเป็นตัวนี้ดูน่ารักสดใส ก็โดยรวมๆนะคะ คือทำออกมาดีอาจจะเป็นนิดๆหน่อยๆก็คือเรื่อง ชุดที่อาจจะมีพับแขนที่หลุดบ้างนะคะ อันนี้เข้าใจได้เพราะตอนตะแกะประกวดก็เป็นเหมือนกัน แต่เราอาจจะต้องหาวิธียังไงให้มันแบบพยายามไม่หลุด อาจจะลองไป ทำยังไงให้มันแน่นขึ้น อาจจะใส่ ตีนตุ๊กแกเข้าไปเพื่อที่จะแบบขยับให้มันพอดีกับไซส์แขนเราให้มันแน่นพอดีเลยประมาณนี้ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่อง รองเท้าด้วยค่ะ รองเท้ายังไม่เหมือนต้นฉบับเท่าไหร่ เพราะว่ารองเท้าจากที่ดูในภาพจะเป็นแบบว่าสีตามตัวละครน้อง อาจจะต้องไปเพิ่มเติมเรื่องรองเท้าหน่อยนะคะ แต่โดยรวมๆคือทำออกมาได้ดี แล้วก็น่ารักสดใสมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณคอมเมนต์จากคุณสังกะค่ะ ต่อไปเป็นคอมเมนต์จากพี่กุ๊กกิ๊กค่ะ
ครับผม ก่อนอื่นเลยผมอาจจะบอกว่าการแสดงเนี้ยอาจจะต้องเตรียมกำลังกาย มากกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นการแสดงที่เหนื่อยนะครับจะรู้สึกได้เลยว่ามันจะมีบางช่วงที่แบบมันพีคขึ้นมาแล้วบางช่วงที่แผ่วลงไปนะครับเพราะมันมีความเหนื่อยนะครับจริงๆการแสดงนี้เป็นการแสดงที่ดีนะครับแต่ว่า ถ้าในเอาจากโดยส่วนตัวผมอะคิดว่ามันมีส่วนที่ปรับให้ดียิ่งขึ้นได้อีกหลายจุดนะครับ จุดแรกเลยคือหนึ่งเนี่ยมันจะมีบางจุดที่ มันสามารถ sync ได้มากกว่านี้หมายถึงว่าต้องซ้อมให้มันเป๊ะได้มากกว่านี้ทั้งคู่ แต่ว่ามันก็จะมีบางส่วนที่แบบมันไม่ได้จำเป็นต้องท่าเหมือนกันใช่ไหมครับอย่างช่วงแบบที่จะเซิร์งๆหน่อยอย่างเงี้ยเราใส่เต็มมากกว่านี้ได้ ถ้าเรากำลังกายเรามากกว่านี้นะครับนี้เป็นต้นจริงๆเป็นการแสดงที่มีเสน่ห์นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องหาจุดที่แบบทำให้คนว้าวกว่านี้ได้เช่นอย่างถ้าสมมติบางช็อตแบบโอ้โหเต้นพร้อมกันเป๊ะเลยเงี้ยคนว้าวแน่นอนนะครับแล้วก็ก็อาจจะเหมือนกับที่คุณสันกาบอกเรื่องรองเท้าด้วยนะครับจริงๆอย่างตัว Karu อะครับรองเท้ามันจะเป็นสเก็ตเนาะผมคงไม่ได้คาดหวังว่าแบบต้องมาสเก็ตบนเวทีอะแต่ว่าจริงๆเราสามารถแบบลักไก่นิดนึงเช่นอาจจะทำเป็นแบบเป็นลายล้อมาแปะที่รองเท้าเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับคืออย่างน้อยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ต้องเป็นสเก็ตเป๊ะแต่อย่างน้อยทำให้เห็นว่าเราใส่ใจในตรงนี้มากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่โดยรวมถือว่าทำได้ดีเป็นแสดงที่มีเสน่ห์ดีครับขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณคอมเมนต์จากกรรมการทั้งสามอ่ะคุณสกะมีเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ อ๋อคุณสกุยะนะคะ เชิญค่ะ
อ๋ออ่ะจริงๆจริงๆอันนี้มันแนะนำถือว่าแนะนำแล้วกันครับก็เรื่องถุงเท้าตก <laughs> แค่เรื่องเดียวตะกี้ลืมพูดพยายามสะกิดคุณซันกาอยู่ก็พยายาม หาวิธีป้องกันไม่ให้แบบถุงเท้ามันร่วงลงมาอะไรเงี้ยครับก็ ถ้าแก้ได้มันก็จะโอเคกว่า
ค่ะขอบคุณคอมเมนต์จากกรรมการทั้ง 3 ท่านนะคะ เดี๋ยวขอให้น้อง Karu Poru ไปพักผ่อนก่อนนะคะ ขอเสียงตบมือให้น้อง Karu Poru อีกรอบหนึ่งค่ะ พักผ่อนก่อนนะคะเด็กๆ